พระสมเด็จบางขุนพรหมมีทั้งกุเก่าและกุใหม่ ดังได้กล่าวไว้แล้วว่าพระสมเด็จบางขุนพรหมสร้างเสร็จในปีพ.ศ. 2413 อันเป็นปีที่เสมียนตาด้วงสร้างวัดใหม่อมตรสเสร็จ แล้วมีการสร้างพระสมเด็จบางขุนพรหมมาบรรจุไว้ที่วัดนี้ การเปิดกรุพระสมเด็จบางขุนพรหมได้มีบันทึกไว้ดังนี้ เปิดกรุครั้งแรกในปีพ.ศ. 2436 ล.ศ. 112 ครั้งหลังในปีพ.ศ. 2459 พระสมเด็จบางขุนพรหมที่ได้จากกรุทั้งสองครั้งนี้เรียกว่าพระสมเด็จกรุเก่า ต่อมาในปีพ.ศ. 2500 ได้มีผู้ลักขุดเจาะเจดีย์ได้พระสมเด็จออกมาจำนวนหนึ่ง ทางวัดได้ทราบและได้ทำการเปิดกรุนำพระสมเด็จออกมาทั้งหมดเพื่อให้เช่า โดยประกาศว่าจะนำเงินมาบูรณะวัด กรุครั้งหลังสุดนี้เรียกว่าพระสมเด็จบางขุนพรหมกรุใหม่ ประวัติการสร้างพระสมเด็จบางขุนพรหม พระสมเด็จบางขุนพรหมเป็นพระเนื้อปูนขาว เรียกชื่อตามตำบลที่ตั้งของวัดคือวัดบางขุนพรหม ในทำเนียบวัดโบราณกล่าวว่ามีมาตั้งแต่ครั้งกรุงธนบุรีในสมัยรัตนโกสินทร์ได้เปลี่ยนชื่อวัดวลาตราราม แปลว่าวัดที่เจริญยิ่งไม่รู้เสื่อม ปัจจุบันคือวัดใหม่อมตรส บางขุนพรหมกรุงเทพมหานคร ในปลายสมัยรัชกาลที่ 4 เสมียนตาด้วงผู้เป็นต้นสกุลธนโกเศศได้มาบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่ในปีพ.ศ. 2411 และได้สร้างพระเจดีย์ใหญ่เจดีย์เล็กขึ้นไว้เพื่อบรรจุอัฐิบรรพบุรุษ เสมียนตาด้วงได้อาราธนาสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี เพื่อทำพิธีสร้างพระสมเด็จบางขุนพรหมขึ้นวัดอินทวรวิหาร บางขุนพรหมแล้วได้นำไปบรรจุไว้ในพระเจดีย์องค์พระประธานหลังอุโบสถวัดใหม่อมตรสในปีพ.ศ. 2413 พระสมเด็จบางขุนพรหมมีพิมพ์นิยมในวงการพระ 9 พิมพ์ด้วยกันคือ 1. พิมพ์ใหญ่ 2. พิมพ์ทรงเจดีย์ 3. พิมพ์ฐานแซม 4. พิมพ์เกศบัวตูม 5. พิมพ์เส้นด้าย 6. พิมพ์สังฆาติ 7. พิมพ์สังฆาติหูช้าง 8. พิมพ์อกคุด 9. พิมพ์ฐานคู่